ดีเจเพชรจ้าเคลื่อนไหวแล้ว หลังนิวเคลียร์ประกาศจบชีวิตคู่ กลายเป็นเรื่องช็อกวงการบันเทิงอย่างมากสำหรับกรณีคู่รักนิวเคลียร์หรรษาและสามีหนุ่มดีเจเพชรจ้า เนื่องจากก่อนหน้านี้ทั้งคู่เคยมีข่าวว่าเลิกกันแล้ว แต่ทั้งคู่ก็ได้ออกมาตอบว่ายังไม่เลิกกัน คนก็เลยคิดว่าสงสัยแค่ทะเลาะกันเฉยๆ แต่ทว่าล่าสุดวันนี้ 15 สิงหาคม 64 นิวเคลียร์หรรษาได้โพสต์ในอินสตาแกรมส่วนตัว ว่าได้ลดสถานะความสัมพันธ์กับอดีตสามีดีเจเพชรจ้า เป็นเพื่อนรักกันมาสักพักใหญ่แล้ว พร้อมทำหน้าที่พ่อและแม่ของลูกชายน้องไทก้าให้ดีที่สุด และยืนยันว่าไม่ได้มีเรื่องของมือที่ 3 ไม่ได้โกรธหรือเกลียดกัน โดยล่าสุดดีเจเพชรจ้าได้เคลื่อนไหวในไอจีส่วนตัว โดยโพสต์คลิปขณะพูดคุยกับลูกชายอย่างน้องไทก้าภายในบ้าน ก่อนที่จะขับรถพาลูกชายออกไปซื้อขนมที่ร้านสะดวกซื้อ เป็นอีกมุมความน่ารักของคุณพ่อ แม้สถานะสามีภรรยาของนิวเคลียร์และดีเจเพชรจ้าจะจบลงแล้ว แต่สถานะความเป็นพ่อแม่ยังคงอยู่ โดยมีแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก พร้อมชื่นชมในความน่ารักของดีเจเพชรจ้าและน้องไทก้า อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ